C9 แบงค์ค่ะ
ดีใจด้วย ดีใจด้วยไอ้แหลมไอ้แหลมของพี่ ดีใจด้วย คนต่อไปค่ะที่ได้กลับเข้าสู่โรงเรียน The Comedian ได้แก่ใคร
C10A ค่ะ
ดีใจกับน้องเอด้วย ว้ายเหลือลูกตั้มกับท็อปนะคะ จะบอกให้ว่าที่เหลือๆนี่ก็แต่ละคนนี่ก็เป็นสุดยอดนะคะ ฝีมือพัฒนาขึ้นทั้งนั้นเลย แต่วันนี้เนี่ยจะเป็นใครนะคะที่เป็นคนสุดท้ายที่จะกลับเข้าสู่โรงเรียน The Comedian ท็อป ฉันฉี่จะราดแล้วแกรู้ไหม
ลุ้นไปตามๆกัน
ลุ้นกับน้องเหลือเกิน
จะบอกว่านักเรียนที่เหลือนี่เก่งๆทุกคนไม่อยากเสียใครไปเลยค่ะ
ท็อปจ้าพี่เอาใจช่วยนะน้องนะลูกตั้มด้วยนะจ้าโชคดีนะน้องเอ้ย
โทษครับ มายืนสองคนขนาดนี้แล้วจำเป็นต้องใช้หมวกครับ
ไม่มีแล้วค่ะคุณ จะใช้หมวกคลุมผมเหรอคะ
ไม่มีหมวกแล้วเหรอ
หมวกกันน็อกใช้หมดแล้วค่ะ
คือพี่ตะบี้ตะบันใช้ไปหมดแล้วค่ะ
เอ๊ะหรือว่า
ไม่เหลือแล้ว
จะเอาที่พี่เพชรเขาเห็นใส่มาหมวกใบหนึ่ง
<laughs> ไม่ใช่นั่นผมพี่เขา
ประธานอภัยค่ะอ่ะ
เอาละค่ะยังไงก็แล้วแต่นะคะก็เพียงคนเดียวเท่านั้นค่ะที่จะได้กลับเข้าสู่โรงเรียน The Comedian และ คนที่เหลือคือผู้ที่ต้องไปจากโรงเรียน The Comedian และต้องคืนหมวกให้กับโรงเรียนของเรานะคะ อ่ะเอาใจช่วยลูกตั้มแล้วก็น้องท็อปด้วยนะคะอยากจะบอกว่ารักน้องทั้งสองคนเลยคนสุดท้ายที่จะกลับเข้าสู่โรงเรียน The Comedian ของเรา ได้แก่
อยากจะบอกว่าอย่าชะล่าใจนะคะ
อะไรก็เกิดขึ้นได้
บนเวทีแห่งนี้อะไรก็เกิดขึ้นได้แบบที่ไม่คาดคิด
อีโดมยังไปแล้วเลย
จากผลโหวตของคนไทยทั้งประเทศค่ะ ซีต่อไปนี้ที่จะประกาศคือนักเรียนที่ ได้เข้าไปต่อที่โรงเรียน The Comedian ค่ะ C8 ลูกตั้มค่ะ
ดีใจกับลูกตั้มนะคะแล้วต้องขอแสดงความเสียใจกับน้องท็อปด้วย อยากจะบอกน้องท็อปว่า รักท็อปมากเลย
พี่ตากอะพี่ตากทำได้หนูก็ทำได้
รักท็อปมาก รักท็อปมากเลยอ่ะ
คืนหมวกเลยนะครับ
ท็อปนี่ เรียกว่าเป็นคนที่ตั้งใจกับทุกๆอย่างที่ครูสอนมากๆเลยเป็นเรียกว่าเป็น
เป็นตัวปู
ลูกศิษย์คนโปรดของบรรดาครูเลยเดี๋ยวให้เขาล่ำลาเพื่อนๆนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรเนาะเพราะว่ายังไงก็แล้วแต่เนี่ยนะคะพี่เชื่อว่าถึงท็อปจะออกไปท็อปก็ยังคงส่งกำลังใจให้เพื่อนๆและเพื่อนๆก็ยังคงคิดถึงท็อปอยู่เสมอ
จะบอก ค่ะ จริงๆค่ะจะบอกว่าคงจะเห็นความสามารถของน้องท็อปแล้วนะคะว่าเขาเป็นได้ทุกตัวจริงๆ
โดยเฉพาะ week ที่ท็อปเล่นเนี่ยเอื้อยอ้ายเนี่ยมุกนั้นเนี่ยโอ้โหเป็นมุกที่ติดตาตรึงใจพวกเรามากๆเลย
ตะเบงมารใช่ไหม
ตะเบงมานอันนั้นน่ะชอบมากๆเลยใช่ไหมคะพี่ลงเนาะท็อปเก่งมากๆเลยไงก็แล้วแต่เนี่ยนะคะก็ต้องขอขอบคุณทุกเสียงโหวตด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้น้องๆต่อไปด้วยแล้วกันนะคะ
ค่ะ
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ True Move S 4G LTE 3G Plus และ Wi-Fi บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปไวๆธนาคารกสิกรไทยสายการบินแอร์เอเชียน้ำผลไม้ดีโดบริษัทเทพดุงพรมะพร้าวจำกัดชุดเครื่องนอนโลตัสและบุญถาวรไลติ้งเซ็นเตอร์เครื่องใช้ไฟฟ้าพานาโซนิกค่ะ
ยังไม่หมดนะคะขอบคุณเครื่องดนตรีสากลจาก BNK Music ค่ะเครื่องดนตรีไทยจากสมชัยดนตรีไทยรองเท้าจากอุดมเอกชุดกีฬาและอุปกรณ์ออกกำลังกายจากแกลนสปอร์ตค่ะเครื่องเขียนจากอุดมพาณิชย์โรงพยาบาลจุฬารัตน์หน้าผมจากเกตวดีแสงสีเสียงจาก PM Center บริษัท TTC น้ำดื่มสยามจำกัดและบริษัทยนตกิจเกียร์มอเตอร์จำกัดค่ะ
อย่าลืมนะคะติดตามความเข้มข้นนะคะที่มีเพิ่มขึ้นทุกสัปดาห์เลยนะคะ The Comedian Thailand Season 2ของเราทาง True Vision ช่อง 60 และระบบ HD นะคะทางช่อง 110 ตลอด 24 ชั่วโมงค่ะและทางช่อง 7 สีนะคะทุกวันอาทิตย์บ่าย 2:45 นะคะครั้งหน้าโจทย์จะเป็นอะไรต้องติดตามแต่รับรองว่าเข้มข้นขึ้นทุกครั้งเลย
แน่นอนนะคะและจะได้เห็นพัฒนาการของน้องๆในสัปดาห์หน้าเพิ่มขึ้นเรื่อยๆรับปากรับประกันเลยทีเดียวนะคะ
ขอบคุณ commentator นะคะพี่เพชรพี่รงแล้วก็อาจารย์เชนมากๆเลยค่ะและขอบคุณแฟนคลับทุกท่านด้วยนะคะที่นี่และก็ที่อยู่ทางบ้านด้วยนะคะ
รวมไปถึงขอบคุณครูตลกด้วยนะคะ
อย่าลืมเป็นกำลังใจให้น้องๆต่อไปนะคะกับ The Comedian Thailand Season 2ค่ะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ